แจ้งผู้ขับรถแท็กซี่ทุกท่าน วันนี้มีบูธรับสมัครพนักงานขับรถแท็กซี่ เพื่ออบรมเป็นจิตอาสาตำรวจท่องเที่ยว ที่ลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิข้างไม้กั้นประตูหนึ่ง ข้างตู้คอนเทนเนอร์ อบรมฟรี สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ชั้น หก นะครับ รับประกาศนียบัตรจากท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมลงทะเบียนเป็นจิตอาสาประสานงานได้ทั่วประเทศ หมายความว่าเมื่อท่านไปประสบเหตุเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว เช่นสื่อสารไม่เข้าใจ เราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า เพื่อให้ท่านได้ประสานมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวได้อธิบายและช่วยเหลือสื่อสารได้ทุกภาษาทั่วโลก โปรดนำบัตรประชาชนใบขับขี่และสมาร์ทโฟนของท่านมาด้วย สมัครแล้วเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ การที่ผู้ขับรถแท็กซี่เข้าร่วมอบรมและได้รับการแต่งตั้ง ได้รับการแต่งตั้งนะครับย้ำ ได้รับการแต่งตั้งเป็นจิตอาสาตำรวจท่องเที่ยวแล้ว จะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานตำรวจท่องเที่ยว มีประโยชน์และข้อดีอย่างสำคัญทั้งต่อตัวผู้ขับขี่เองและสังคมโดยรวม ดังนี้นะครับมีอยู่ห้าข้อ หนึ่ง ยกระดับความน่าเชื่อถือในอาชีพ ผู้ให้บริการรถยนต์สาธารณะของเรา ซึ่งผู้โดยสารโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าคนขับมีบทบาทช่วยเหลือทางสังคมและทางกฎหมายและข้อมูลการท่องเที่ยวได้ คือเป็นจุดแข็งด้านภาพลักษณ์ในอาชีพขับแท็กซี่ของเรา ซึ่งเราทราบอยู่โดยทั่วไปแล้วว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาในประเทศไทยน้อยมากนะครับ เรามาสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สอง ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ จะได้รับประกาศนียบัตรจากผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ข้อมูลจะถูกลงทะเบียนไว้ในฐานข้อมูลของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ถือเป็นการได้รับการรับรองสถานะของท่านอย่างเป็นทางการ ข้อสาม เพิ่มทักษะสำคัญในการบริการ จะได้รับการฝึกอบรมเรื่องการสื่อสารกับชาวต่างชาติ การให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นและการประสานงานในเหตุการณ์ฉุกเฉิน ทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ดี